สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเดือนเอ อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่รันมา
จะไปไหนกันคะวันนี้
ชี้
ไปเชียงใหม่ซูรอบที่สองค่ะ เย้เพราะครั้งครั้งที่แล้วเรายังดูไม่ครบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อวานพี่ไปทำมาไปเล่นของเล่น
โอเคตอนนี้เรากำลังโอ้ไปเรื่องของเล่นมาวันนี้
ที่ไป
วันนี้คุณแม่ก็พามาเที่ยวอีกนะคะ
นี่ก็มีนี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เข้าไปแล้ว
อันนี้เราซื้อตั๋วรถรางกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้เราซื้อรถรางกันแล้ว ตั๋วรถตั๋วรถราง นั่งรอรถรางกันอยู่ แล้วก็มีแผนที่ด้วย ไหนโชว์แผนที่ซิ
นี่นี่ขอฝากหน่อยนะ
นี่ นี่ค่ะ นี่แผนที่สวนสัตว์นะคะ นี่ ค่ะ ฝากบัตรใช่ไหมคะ แผนที่เราจะไปเที่ยวไหนกันคะวันนี้
ขอชา
สวนสัตว์ใช่ไหม โอเค
เราไปตรงนี้ก่อนไหม
เดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่เรายังไม่ได้ดูกันนะ เดี๋ยวเรารอรถรางกันก่อน ทุกคนดูจีราฟเร็ว เด็กๆดูจีราฟเร็ว นี่เห็นพี่รัน
ซึ่งยีราฟก็ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ
นี่เห็นชัดแล้วพี่รันเห็นไหม
ถ้าเป็นตัวผู้ความสูงเขาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณห้าถึงหกเมตรเลยนะครับผม แล้วก็ด้านบนนะครับที่นอนอยู่ตัวสีน้ำตาลก็จะเป็นเจ้ากวางน้ำหรือว่า waterbuck นะครับ
ดูดูจีราฟใกล้ๆเลย
แต่ว่าวันนี้ตัวที่ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นั่นก็คือเจ้าออริกวางเขาดาบนะครับวันนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะ
ว้าว โอ้โห
ส่วนม้าลายของเราก็ยังเดินเล่นอยู่บริเวณด้านหน้าใกล้ๆนี้ด้วย ลายนะครับสำหรับลายตามตัวของเขานี่ก็จะ
นี่
อะไร
ฮะ
เหมือนกันทุกตัวนะจะไม่เหมือนกันทุกตัวนะครับ
ใช่ม้าลาย เห็นไหมวะ
ฉี่โชว์เลย
<laughs> มันฉี่ชิงช่องใส่เลย
นี่ด้านหน้าก็มีอีกนะครับผม
<laughs>
วันนี้เจ้าออริกวางเขาดาบของเราไม่ออกมาเลยนะครับ
ตลก มีอีกไหม
ได้
มีอีกไหมคะ
ครับยังไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับ
นั่นไง
เพราะว่าไม่ได้เข้ามานานนะครับเพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สอง
โอ้ยเรนนี่เห็นไหม เห็นหรือยัง เห็นแล้วเข้ามาใกล้มากเลยอ่ะ
ลายตามตัวของม้าลายนี่ก็จะไม่เหมือนกันสักตัวนะครับ
เป็นมี
นี่เห็นลายสีขาวดำแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับลายนิ้วมือคนเรานั่นเองนะครับ
มันสะบัดหางใช่ไหม
อะไรบ้างตัวทีก็มีนะ
บายบายอ่ะบายบาย
ไล่
สะบัดหางด้วยอ่ะ
วันนี้เจ้าออริกก็ยังไม่ออกมานะครับก็ยีราฟก็ยังไม่เห็นตัวเลยนะ
โอ้มันโอ้ยกขาด้วยนะเรนนี่บอกยกขาด้วย
น่าจะเข้าไปอยู่ข้างในบ้าน
นี่เรามาถึงบ่อฮิปโปแล้ว ฮะ อ่ะล้างมือ เห็นเรนนี่เห็นที่ล้างมือทีไรนี่ชอบใส่ทุกที่เลยลูก อ่ะ ล้างมือ เอา นี่มันเหยียบตรงนี้ค่ะ อ่ะ อ่ะล้างเลย อ่ะล้างเลยค่ะ อ่ะน้องล้างเลยลูก ล้างมือบ่อยๆห่างไกลเชื้อโรคนะ มีสามตัวเลยเหรอ ไปดูซิ
ตัวหนึ่งอยู่ในน้ำสองตัวนั้นออกมากินหญ้า
จริงเหรอ สองตัวออกมากินหญ้าแล้วเหรอ ไปเลยไปดูกันเร็ว ว้าว เรนนี่เรนนี่ มาดูฮิปโปนี่พี่รันระวังตกค่ะ
อีกตัวหนึ่งมันอยู่นู่น
เห็นไหมนี่ ออกมากินหญ้า
ไม่ไงว่ายมาแล้ว
อีกตัวอยู่ในบ่อ
ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว
นู่น เห็นไหม
ตัวหนึ่งว่ายมาแล้วตัวหนึ่งว่ายมาแล้วอ่ะ
นี่เรนนี่เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นไหมคะ
ตัวหนึ่งมันว่ายมาแล้ว
เห็นไหมเรนนี่เห็นฮิปโปไหม
อู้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 
รันเห็นฮิปโปไหม
ตัวหนึ่งว่ายมาแล้ว
คนหนึ่งว่ายมาแล้ว
ไป
เห็นไหมคะเรนนี่ เห็นแล้วนะอู้มันว่ายมาแล้วเดี๋ยวดูสิ
เห็นแล้ว
นั่นไงมันกำลังว่ายมา อีกสองตัวกำลังกินอู้มันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีจ้า
เอาหูเอาหูสวัสดีอ่ะ
ฮะ
เอาหูสวัสดี
สวัสดีพี่รันด้วย
หูบายบาย
bye bye
แม่ไปเราไป
bye bye เจ้าฮิปโป
แม่
หิวใช่ไหม
เหลือ
หิวกินอะไรคะ
ไอติมที่มูไหล
ไอติม ขี้มูกไหล <laughs> พักเบรกก่อนนะคะตอนนี้ร้อนแล้วค่ะเด็กๆหิวละพักกินไอติมก่อนกินน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูต่อไปดูอะไรต่อนะจระเข้เต่า
น่าดูแล้ว
และ อ๋อเต่าอยู่ตรงนี้ข้างบนมีอะไรนะ ข้างบนมีแพนด้าแดงใช่ไหม มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูนกเงือกอะไรอย่างนี้กัน
แล้วเราไปดูจระเข้
เออเดี๋ยวเราก็ไปดูจระเข้กัน เดี๋ยวเราจะไปดูครอคโคไดล์กันใช่ไหมคะ โอเคป่ะ let's go อยู่ด้านใน ไปกันเลย จระเข้
มีอะไร
อันนี้อะไรคะ นี่ จระเข้เปล่า ไหน
หนูไม่ใช่ เต่า
ไม่ใช่เต่าที่ไหนนู่นไงจระเข้ลูกนู่น อุ้ยตัวยาวเชียว มันคือจระเข้ค่ะ
มีเต่าด้วย
จระเข้ เต่าก็มีเหรอ หรือว่าที่จระเข้ปากกระทุ้งเหวเหวเหว หรือตะโขงเขาเรียกว่าตะโขง
ใช่เต่าอ่ะ
เต่าก็มีเหรอ
ใช่ยังไงเห็นไหม ไหนไหน
อ่ะอ่ะค่อยๆเด็กๆเห็นเห็นจระเข้ไหม
หนูเห็นเต่าจริงๆแม่หนูตาชัดแม่ก็ดูสิ
นี่นู่น ไหน
น่ะ น้ำมันดำ
เออนั่นไงดักมีเต่าจริงๆด้วย
น้ำมันดำ
นั่นเพื่อนๆเด็กๆเห็นไหมคอโคไดนู่น ป๋าไปอยู่ตรงนู้นไปดูกัน
แม่
มีอะไรเนี่ย เต่า เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสีขาสีตีนเดินมามันทำหัว
ทำไมเต่ามีขนด้วย
อะไรนะเต่ามีขน ไม่ใช่เต่ามีขนลูกเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรตะไคร่น้ำลูกแต่ว่ามันอยู่มานานมาก
เนี่ย
ตะไคร่น้ำค่ะ ไม่ใช่เต่ามีขนนะ
เต่าไม่มีขน
<laughs> อ่าคุณยายบอกเป็นตะไคร่ค่ะมันอยู่มานานแล้วมันอยู่ใน อยู่ในน้ำนานนี่ทุกตัวแต่ว่าทุกตัวอยู่ในน้ำนานมากดูสิ นั่นก็มี
อันนั้นว่ายน้ำมาแม่มันถาม
นั่นไงใช่ไหมใช่เต่ากำลังว่ายน้ำ ค่ะเต่าว่ายน้ำ
มันมองหน้า
มองหน้าด้วยนะ
แม่ เฮ้ยมันเดิน
ไหน อุ้ยเต่าเดินมาแล้วเห็นไหมนานๆจะเห็นเต่าเดินมา เดินไงนะ ลิงเดินไงอะ
เดินไปนี่เลย เดินช้านะเต่า
<laughs> มันเดินช้าสิแต่สุดท้ายเต่าก็ทำไมนะชนะกระต่าย เพราะว่าเต่ามีความเพียรพยายามในการเดิน
กระเต่านอนยัง
เพราะว่ากระต่ายนอนใช่กระต่ายขี้เกียจเต่าขยันขันแข็งก็เลยเดินชนะกระต่ายนะ
อันนี้แม่
อะไรคะเต่าเหรอ
แม่ อันนี้แม่
อันนี้แม่
อันนี้พ่อ
อันนี้พ่อ อ๋ออันนั้นลูกโอเคมีสามตัว
ด้วย
ฮะ มี <laughs> มีแม่ปอด้วยข้างในเดี๋ยวนี้บอกแม่ปอเป็นเต่าตัวนี้ ไปไปดูแพนกวินกัน มันคือแพนกวินอะไรคะ แพนกวินฮัมโบป้าย มันอยู่ข้างในนะ ไหน นี่เรนนี่เรนนี่คือเพนกวินนะ Hello เพนกวิน เฮ้ยดูนี่มันว่ายน้ำนี่ โบกมือ bye bye เพนกวิน เอ้ย เยอะมากเลยอะ เพนกวินมันอยู่ในห้องแอร์ไหม ใช่ไหม เพราะว่าเพนกวินมันต้องอยู่ในความเย็นนะ เดี๋ยวมันว่ายน้ำลงว่ายน้ำเนี่ย บ๊ายบาย มันทำเนี่ย เออ นี่นี่มันว่ายน้ำมาใกล้เราเนี่ย นี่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 มันว่ายน้ำนี่ ฮะ
เขาบอกว่าเขามีอะไรด้วย
อ๋อเหรอปะไปดูสิ เฮ้ยมันว่ายน้ำเนี่ย นี่เพนกวินอยู่ข้างนอกนะเพนกวิน ตรงนู้นจะเป็นเพนกวินอยู่ในแอร์ นี่เป็นเพนกวินอยู่อยู่ข้างนอก ไม่มีแอร์ เราจะได้เห็นกันชัดๆ นี่ไง เห็นหรือยัง เห็นชัดมากเลยอ่ะ
ว้
bye bye นะเพนกวิน เดี๋ยวเรามาเที่ยวใหม่นะ อันนี้ bye bye เพนกวินหรือยัง bye bye แล้ว <laughs> ดูนี่หิว กินนมไปด้วย bye bye ไปด้วย คลิปสวนสัตว์รอบที่สองเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยแข่งค่ะ
โอเค สนุกนะคะ เสียดายนะคะ ที่ทำไมนะวันนี้
ฝนตก
ฝนตกนะคะ
ตอนที่ พวกเราจะตอบ
พวกเราจะกลับฝนตกนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมค่ะ อย่าลืมไหมนะ กด
กดติดตามช่องอะไรเอ็นนี่ด้วยนะคะ
ตาม โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย